แปลกนะส้มตำใส่ไปร้านเน่าๆเนี่ยคนก็ยังกินกันได้เมื Refer ่อกี้เนี่ยฉันเห็นหล่อนเนี่ยนะแอบตักนอนทิ้งเป็นเข่งๆเ,งเลยแสดงว่าของฉันเนี่ยของเน่าของน,อ,งนอนแต่ก็ยังมีคนมากินฝีมือรวนๆไม่เหมือนของร่อนหนอกะใช้แต่ของดีๆคนยังไม่มากินเลยอยู่ว่าแต่คนเลยผียังไม่มากินเลยถแถวบ้านฉันนี่เขาเรียกว่าแจงแจงแจง คือแจนก็ช่วยแม่เสิร์ฟที่ร้านมานานแล้วนะเนี่ยาอนแม่แบบแม่จะเอาอะไรอีกอึด <c oughs> ู <c oughs> ดีจริงๆเลย้ <c oughs> ็จะเป็นแม่ก็ได้เหรอ,อก็พรุ่งนี้แจนขอตามเองได้ปะมั่นใจเหรอลูกร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ <c oughs> ก็ดีเหมือนกันนะลูกต่ำแล้วแม่ก็จะแต่งตัวให้สวยๆแล้วแม่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟโอเคดีเหมือนกันนะไม่โอเคเดี๋ยวลูกขายหายหมดโอ้ยนิดหน่อยแล้วไม่ได้จอดนี่แม่กันนะขอโเทิร้นเจ็บไหมลูกเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมเออแม่อยากถามอ่ะทำไมแม่กับปวีชอบทะเลาะกันนะ โอ้ยจะไปถือสาอะไรกับนางวีมันลูกเลยนางวีมันก็เป็นเข้ามันอย่างเงี้ยตั้งแต่มันเปิดร้านมามันก็ะลมเสียของมันตลอดอ,อรู้ว่ามันอิจฉาเราที่ร้านเราขายดีกว่ามันถ้าอย่างานั้นนะแม่ก็อย่าไปต่อร้อต่อเถียงกับป้าแกมากไม่ได้หรอกจะมีใครยอมใครแม่ไม่ยอมหรอกอย่างนี้ไงอย่างนี้งไงไปนอนได้ละ ไป,ไปนอนได้ละพวกนี้จะได้มีแรงยกสะไปไปพวกนี้จะตามไม่ครบแปดเลยได้เลยลูกคนนี้นี่มันแสบจริงๆเลยเธอวันนี้เราทังค์ซุปทำวันแรกอย่าลืมไปกินนะริมพานอย่าลืมไปกินนะพาเพื่อนไปเยอะนะเฮ้ยวันนี้เราทังค์ซุปทำวันแรกอย่าลืมไปกินนะเออโอเคเฮ้ยวันนี้เราทังค์ซุปทำวันแรกแหละไปกินด้วยนะ ริบหานในเราเค okay. แหมแต่ฉันเห็นแกโปรโมทจากผู้ชายอย่างเดียวเลยนะนั่นสิสรุปว่าแกเอาส้มตำมาบางหน้าเพราะต้องการผู้ชายใช่ไหมแต่ภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะบ้าไม่เกี่ยวคุณพูดีแต่่อยากได้สะอไอกล้าพูดเนาะถ้าเป็นฉันนะฉันจะแดกเบอร์โทรศัพท์้อมเบอร์สัวไปแล้วแหละ สวจุดๆๆเลยอีมอ,อยส์เก่นแกอ่ะไม่ต้องแจกวงแจกเบอร์นะฉันว่าแจกแจการ์ดงานจบไปเลยดีกว่าเขาจะได้รู้ว่าเผาวัดไหนแ,แล้วมึงละ่ะออย่างฉัน,นยังไม่ต้องแจกหลังจากวงแจกเบอร์เพราะว่าคุณภาพอ่ะมันอยู่ที่หน้าชัดมากชัดมากชัดจริงๆชัดเป็นหน้าหล่อนอะเหมือนลูกนิมิตที่โดนเหยียบทำไมโลกนี้มันโหดร้ายกับสุดตายฉันนะัก อิ์เป็นคนหรือว่าเป็นหลักยุงดามใไรอะมึงนั่นแหละ มาเนี่ยเรียนก็ไม่เข้าเรียนทำตัวเป็นสัมภเวสีได้กูก็อยู่ของกูแถวเนี้ถามดีๆถามดีๆรูไปกรุงเทพมาจะเก็บตัวอยู่คล้ายมวยอืมอืมอืมกลับมาแล้วเข้าเรียนซะบ้างนะมึงปีสี่แล้วมึงเรียนไม่จบจะหาว่าไม่เตือนยิ่งย้ายกลับมากลางเทอมอย่างเงี้ยขาดมึงไปสักคนนึงอ่ะ กูก็ไม่รู้จะแทะลมใครเลยอ,ะอ่ะมึงเนี่ยนี่คิดอะไรกูปะเนี่ยเป้าไม่ได้คิดเออเกือบลืมเลยแซนแมมนีวานหัวชาเนาเพื่อนเพื่อนตั้งแต่เด็กแล้วใช่ครับก่อนที่ชาย,ยานมันเป็นอย่างเงี้ยมันต่อ,มอยมวยโคตรเก่งเลยแต่เดี๋ยวนี้ ขึ้นชกทีไรเนี่ยคกวงในจะกินเพื่อนตลอดออนั่นแหละแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ชกมวยแล้วนะีจักอวันวันนี้เราจำซุ้มจำวันแรกใช่ไหมไม่อะไ,ไม่อยากกินแล้วก็ไม่เคยอยากเป็นนี่บุรคุใครด้วย อะไรนะอยากกินนมมันตินเหรอ,อ,อไปละเจอกันไ่เป็่ไรค่ะแดนจ๋า๊ยตกใจหมดเลยแหมทาเป็นขวัญอ่อนไปได้ที่ตอนเราอยู่กันสองคนน่ะไม่เห็นจะตกใจเลย <laughs> <laughs> เพ้เอเพ้ออีกแล้วไปอยู่สองคนตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้าวก็ในฝันไงนี่อีทีไปฝันเปียกไกลๆเลยปะผู้หญิงเขาไม่ชอบยังมาตามตื้ออยู่ได้ไปสิยังอีกไปไปเดี๋ยวป้าจับจูบปากซะเลยเออ่อไปก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวโทรหานะโทรหาป้าไงเปลี่ยนใจเจ้ามอยไม่ไรค่อยมานะคะ ไอทีมันก็หลอดีเหมือนกันนะแจนแกไม่เอาใช่ปะฉันเอานะได่แกไปถามมันก่อนไหมว่ามันเอาแกเปล่าวาย<อ>แรงผู้หญิงสมัยนี้ไม่ไหวจะเคลียเก็บเงินไปข้ามเพศบ,บ้างดีกว่าฉันว่าแก,แกเก็บเงินไปทาสัมยก,กรรมหน้าแกก่อนดีกว่าไหมอะสัลยกรรมแล้วหน้าเหมือนหล่อนเนี่ยนะฉันขอบายดีกว่าเช ฉันไม่สวยตรงไงยะอ้ามเนี่ยบล็อกหน้าฉันไปให้หมอศัลยกรรมที่เกาหลีทำตามเลยนี่นยะอ้ามมดิชาติหรอัอนนี้ซื้อต่ออันนี้ซื้อต่อ